สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเทศกาลคริสต์มาสนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีของขวัญอยากมอบให้ทุกคนนะครับ ตอนนี้อยากให้ทุกคนสังเกตว่าชีวิตของเรารู้สึกยังไงครับ ก็เหมือนบอลอันนี้เป็นสีเทาไหมครับ สีเทาหมายความหมายความว่า เอ่อ ไม่มีความสุขหรือว่าอะไรครับ สุขเศร้าใช่ไหม แต่ว่าคริสต์มาสนะครับ เป็นเทศกาลที่ต้องมีความสุขมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีของขวัญอยากฝากให้ทุกคนครับ ต้องดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอ้ อย่างที่หนึ่งครับ เราเห็นว่ามีของขวัญเล็กๆ นี่เป็นสีเขียวนะครับ นี่หมายความว่าคือ เอ่อ ต้นคริสต์มาสนะครับ ก็เหมือนเป็น เอ่อ มีชีวิตตลอดเวลานะครับ ก็เป็นพระเจ้าทรงสร้างโลกแล้วครับ เพราะฉะนั้นธรรมชาติก็เป็นสีเขียวแล้วครับ แล้วก็ของขวัญที่สองคือสีแดงนะครับ สีแดงหมายความว่าอะไร สีแดงหมายความว่าคือความรักของพระเจ้าก็เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ก็ยังมีอีกเป้าหมายนะครับ คือพระเยซูคริสต์เจ้าตายบนไม้กางเขนนะครับ นี่เป็นพระโลหิตของพระเจ้า ถ้าเราเชื่อพระเจ้านะครับ ตายบนไม้กางเขน พระเยซูคริสต์เจ้าก็ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราทนาย เพราะฉะนั้นชีวิตของเราบาปของเราก็ชำระโดยไม้กางเขนที่พระเยซูคริสต์เจ้าตายแล้วครับ แล้วก็ชีวิตของเราก็เปลี่ยนเป็นสีขาวๆแล้วครับ สุดท้ายของขวัญนี้ครับ อยากทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น เป็นสีทอง มีชีวิตอีกนั้นนะครับ ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงหมดเลยแล้วครับ ก็นี่เป็นของขวัญที่ผมอยากให้ครับ เพราะว่าครั้งแรกเราเป็นสีเทา ก็ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เราเป็นสีไวท์ สีไวท์นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ สุดท้าย โอ้ เป็นสีอันนี้สวยมากนะครับ นี่เป็นของขวัญที่ผมจะแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ ถ้าทุกคนสนใจ ก็ไปแบ่งปันของขวัญที่พระเจ้าทรงประทานให้เราในวันคริสต์มาสนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ